เอาแบบเยอะๆเลย เพราะว่าที่โรงเรียนไม่มีปลาร้า วันนี้เราจะทำส้มตำแม่มาตำพริกหนึ่งสองใส่ครึ่งเม็ดนะครับ
นี่ก็ไม่เลยไม่
เรานี่
เดี๋ยว ขอช้อนหน่อยครับผู้ช่วยเชฟ
ได้ เอ้าหนูเป็นผู้ช่วยเชฟเหรอ Tomato มะเขือเทศคล้ายๆพาเทศนั่นแหละ
อะไรนะ
มะเขือเทศคล้ายๆพาเทศทุกคนต้องรู้
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเนี่ย
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแม่ น่ากินมาก
หอมไหมหอมอะไร
หอมปลาร้า หอมปลาร้ามาก
หอมปลาร้ามาก
หอยแครงกับส้มตำหมูตกครก เริ่มแกะหอยแครงแล้วนี่ ขอใช้มือนะ นี่ แต่มันจะติดนิดนึงจิ้มมาอย่างนี้เนี่ย อร่อยจริงครับท่านผู้ชม จวดๆครั้งนี้ต้องใช้ช้อนอืม วันนี้น้ำเยอะหน่อยน้ำมันเป็น อะไรของมันเนี่ยนี่ดูดิดำเมี่ยมเลย ตักน้ำปลาร้าเทใส่ตรงนี้ เพื่อทำให้มันแบบนัวๆเอาแบบเยอะๆเลย เพราะว่าที่โรงเรียนไม่มีปลาร้า ดูว่านะไก่ไก่กรอบมันน่าจะเข้ากับส้มตำมาก ยิ่งมันเป็นส่วนหนังนะอย่างเงี้ย ดูดูนี่ ฉากเด็ด ของคลิปนี้ ทุกคนต้องหิว เดี๋ยววันนี้ยกโป้งยกนิ้วโป้งให้เลยว่าใครมีส่วนร่วม คือหนูเมนูแรกส่วนแม่เมนูสองกับหนู อร่อยจริงแต่ ถ้าเกิดกินไปกินมามันจะเผ็ด